ดูอีกหนึ่งหน่วยงานที่เดี๋ยวนี้แฟนคลับเยอะมากนะครับ
ครับ
สืบนครบาล
อา
มีแฟนคลับเยอะจริงๆ วันนี้มาดูว่าผลงานของเขาคืออะไรนะครับตำรวจสืบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลวันนี้ไปจับนายลองร้อยเอ็ดนะ
อืม
ลองร้อยเอ็ดเนี่ยเป็นผู้ต้องหาหลายหมายจับนะครับเป็นหนึ่งในแก๊งโจรกรรมรถจักรยานยนต์ที่ตระเวนก่อเหตุขโมยรถจักรยานยนต์ทั่วทั้งกรุงเทพลามไปถึงนนทบุรีแต่ว่าหนีไปที่กาญจนบุรีแล้วสุดท้ายสืบนครบาลจับได้
อืม อา
ปรากฏว่ามีหมายอยู่ถึงแปดคดีแน่
โอ้โฮ
แล้วก็ตอนนี้นะฮะพอเขาเข้าไปเจอเนี่ยของกลางเพียบรถที่ขโมยมาเนี่ยหลายรายการแล้วมีพวกอุปกรณ์อะไรต่างๆทะเบียนปลอมอะไรต่างๆเหล่านี้ด้วยนะครับไปดูนะฮะเหตุการณ์นี้ทางตำรวจเนี่ยเขาได้รับแจ้งมาว่ามีคนร้ายสองคนนะครับก่อเหตุขโมยรถจักรยานยนต์ที่หน้าร้านสะดวกซื้อที่ปากซอยบรมราชชนนีสี่ซอยบรมราชชนนีสี่แขวงบางบำรุเขตบางพลัดกรุงเทพเนี่ยนะนี่ตามที่วงไว้ก็คือมาเอาแล้วก็วิ่งไปเลยทีนี้ตำรวจเขาก็สืบเจอว่าหนึ่งในคนร้ายเนี่ยชื่อนายลองร้อยเอ็ดครับที่ชื่อนี้เนี่ยเพราะว่าเป็นคนร้อยเอ็ดนะชื่อจริงๆชื่อวสันต์อายุสามสิบหกปีเป็นคนตำบลดอนโองอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดทีนี้เช็คดูแล้วเนี่ยมีหมายจับถึงแปดหมายนะครับแล้วที่ผ่านมาหนีการจับกุมมาได้ตลอดแต่ครั้งล่าสุดคือเมื่อวานนี้เองฮะเก้าสิงหาคมเนี่ยหนีออกจากอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีไปกบดานซ่อนตัวที่กาญจนบุรีทีนี้ตำรวจตามจนเจอว่าไปอยู่ที่ลานจอดรถตรงตลาดหน้าวัดสันติคีรีศรีบรมธาตุที่ตำบลท่าล้ออำเภอท่าม่วงที่กาญจนบุรีนะก็เลยเข้าควบคุมตัวแล้วก็ยึดสิ่งของที่ต้องสงสัยว่าน่าจะมาจากการกระทำความผิดหรือว่าได้ใช้กระทำความผิดถึงสิบรายการจากนั้นก็นี่ครับมาตรวจที่บ้านพักเขาต่อบ้านอยู่ในซอยหมู่บ้านบัวทอง
อืม โอ้โฮ อืม
สิบเก้าทับสี่ นะถนนหมู่บ้านบัวทองตำบลบางรักพัฒนาอำเภอบางบัวทองที่นนทบุรีก็เจอรถจักรยานยนต์ Honda Wave หนึ่งสองห้า ไอ สีดำแดงหมายเลขทะเบียน หก ขอไข่คอระฆัง แปดศูนย์สี่สี่ กรุงเทพมหานครและมีใบส่งมอบจักรยานยนต์บริษัทแห่งหนึ่งนะซึ่งระบุว่าเป็นรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda สีดำแดงแต่ผู้รับเนี่ยชื่อนางสาวชามา
อา
และสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนก็เป็นของนางสาวชามา
อืม
อ่ะชื่อนี้นะแต่ทีนี้พอไปตรวจสอบข้อมูลของยานพาหนะในระบบสารสนเทศของสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่มีข้อมูลรถจักรยานยนต์หมายเลขทะเบียนที่ว่านี้อ้าว
อืม
แล้วทะเบียนที่เจอคืออะไรนะฮะ
อืม
ส่วนข้อมูลทะเบียนราษฎร์ชื่อนางสาวชามาเนี่ยก็ไม่มีเหมือนกันเท่ากับว่าสำเนาบัตรประจำตัวนี่ก็ทำปลอมขึ้นมานะครับพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีครับผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลก็ฝากเตือนภัยประชาชนนะฮะคือพวกแก๊งลักรถจักรยานยนต์เนี่ยเราเจออยู่บ่อยๆเป็นข่าวอยู่บ่อยๆเพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าเอ้ยทุกทีเคยจอดแบบนี้อยู่ตรงนี้ไม่เห็นเจอ
อ๋อ ครับ อืม
วันหนึ่งอาจจะมีปัญหาเป็นของเราก็ได้เพราะฉะนั้นเขาเตือนให้ล็อกรถอย่างแน่นหนาและติดสัญญาณการขโมยด้วยและพยายามจอดในที่ที่มีแสงสว่างเพียงพอมีคนพลุกพล่านนะครับเพราะเพียงแค่เราประมาทนิดเดียวเนี่ยคนร้ายพวกนี้มืออาชีพมากอย่างเงี้ย ก่อเหตุมาหนีมาตั้ง แปด หมายจับกว่าจะมาเจอเนี่ยนะทำมาเยอะมาก
อืม
ประมาทนิดเดียวคนร้ายสามารถขโมยไปได้โดยใช้เวลาไม่ถึง หนึ่ง นาทีครับ
คนร้ายนี่ก็ใจจืดใจดำนะคนเรากว่าจะหาตังมาได้สักบาทไปซื้อรถ่สักคันเนี่ยไปดาวน์รถมาเนี่ย
เออ ใช ครับ อืม
ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับมาขโมยของเขาไปแป๊บเดียวนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้ไปพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ายังมีอีกหลายประเด็นให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมครับ